สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ สูตรของหลานนะคะ ทุกคนนะคะ สูตรของหลานแล้วก็ให้นางทำให้ก่อนนะคะ เพราะว่าของนางก็เริ่มเดินแล้วนะคะ มีเก้าคู่เก้าชุดนะคะ ลองดูเด้อทุกคนนะคะ สองงวดที่ผ่านมานะคะ ก็เห็นมันเดินล่างนะคะ งวดนี้ไม่รู้จะยังไงนะคะ เอาไปพินิจพิจารณาและก็วิเคราะห์ดูนะคะ สูตรใหม่ของหลานนะคะ แล้วก็หลักสิบล่างของหลานนะคะ ทุกคนนะคะ สูตรใหม่หลานหลักสิบล่างหลานนะคะ คลิปนี้นะคะ แล้วก็สูตรเก่าด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ สูตรของหลานเลยค่ะ สรุปค่ะ <laughs> สรุปค่ะ คลิปนี้เป็นสูตรของหลานเลยนะคะ นี่เนาะหมานกันเฮงกันไหมเนาะนะคะ สามเจ็ดนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ย เอฟ ซี บอกว่าแอดลงแนวทางให้ไวๆหน่อยนะคะ เอ้ยแอดลงลงไวอยู่เนี่ยค่ะ หลังออกแอดก็ลงเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็สรุปให้ไวเลยนะคะ สรุปให้ไวเลยนะคะ แต่ว่า ถ้าเป็นเลขนะคะ ถ้าเป็นเลขที่ไม่ใช่สูตรแอดนะคะ จะจะแล้วแต่เขาจะให้นะคะ แล้วแต่เขาจะให้มานะคะ ทุกคนนะคะ ถ้าเป็นเลขแม่นะคะ อาจารย์ปัญญาก็ให้ไวด้วยค่ะ หลานก็ให้โอ้ยหลานนี่งวดนี้ช้ากว่าเพื่อนหรือไวอยู่ค่ะแอดก็จำไม่ได้นะคะ แต่ว่าลงไวอยู่ แล้วก็สรุปล่างนี่สรุปไปหลายรอบแล้วนะคะ สรุปโอ้ลงให้ดูหลายรอบเนาะอ้าวเข้ามาดูเรื่อยๆเด้อค่ะ ส่วนมากนะคะเสาร์อาทิตย์นะคะ เราจะทวนให้อีกรอบนะคะ ทุกคนนะคะเสาร์อาทิตย์นี่กระหน่ำนะคะ พยายามจะสรุปให้ทันนะคะ ทุกคนนะคะ แต่ว่าบางทีมันก็หลายแนวทางนะคะแอดกับโบไหวคือกันค่ะ แต่ก็พยายามค่ะ ยังไงก็สรุปให้ดูแน่นอนนะคะ หลายรอบด้วยนะคะ ทุกคนนะคะแอดช่องนี้นะคะ ขยันค่ะทุกคนนะคะ เพราะว่าเรามีหลายสูตรนะคะ มีหลายสูตรหลากหลายสูตรนะคะ แต่อาจจะเป็นประโยชน์กับ เอฟ ซี อยู่นะคะ ทุกคนอ่ะลองดูเด้อมาดูกันนะคะ งวดนี้นะคะ ทุกคนนะคะดีเนาะสูตรของหลานนะคะ แต่ว่างวดนี้นะคะน่าเสียดายนะคะ เนี่ยนะคะ มันออกสี่ห้าแปดหนึ่งสี่ห้านะคะสี่ห้าแปดหนึ่งสี่ห้านะคะหนึ่งสี่ห้าแล้วก็สามเจ็ดนะคะ ทุกคนนะคะหนึ่งสี่ห้าแล้วก็สามเจ็ดเนาะ โอ้หวยสัญจรนะคะ ทุกคนนะคะ สัญจรเนาะเพิ่งรู้โอ้ลืมนะคะ ลืมค่ะ สัญจรนะคะ ทุกคนนะคะ ก็ตัวใครตัวมันนะคะ ออกวันจันทร์ซะด้วยนะคะ วันจันทร์ปราบเซียนนะคะ ทุกคนนะคะ อย่าลืมนะคะ ออกวันจันทร์นะคะ ทุกคนนะคะ วันจันทร์บอกจักสีมาแนวใดแล้วมันจะตามตูดไหมนะคะ ทุกคนนะคะ มันจะตามตูดบางวดก่อนนั่งให้เอียงหกเก้าโอ้หกเก้าไม่ได้เนาะไม่มีหกไม่มีเก้ามาเลยนะคะ มันทิ้งหกเก้าเลยเนาะแปลกนะคะ งวดนี้นะคะ ก่อนที่จะไปสัญจรพี่น้องมาทุกงวดเลยนะคะ มีแต่พี่น้องนะคะ งวดหน้าข่อยก็สิไปพี่น้องแล้วหวยงวดหน้าแอดรู้สึกชอบไปนี่เด้ ศูนย์นี่ก็สวยเด้ค่ะ ทุกคนนะคะ สัญจรสิโบจังไดแล้ว ไม่รู้จะรอดไหมนะคะ ทุกคนก็ดูเป็นแนวทางนะคะ ประมาทไม่ได้นะคะ มันมาได้ทุกตัวนะคะอ้าวนี่นะคะ ทุกคนนะคะ ให้ดูอันนี้ก่อนเนาะนี่นะคะ ทุกคนนะคะอะแคปนะคะสิบล่างนะคะ สูตรหลานนะคะ รอเอาไปชนกับสิบล่างแอดนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเทียบสูตรให้ดูนะคะ ทุกคนนี่เนาะวันที่หนึ่งนะคะธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ ให้ไปที่สองห้าแปดนะคะหนึ่งสี่เจ็ดนะคะสองห้าแปดหนึ่งสี่เจ็ดค่ะทุกคนนะคะ <laughs> คือมาแนวนี้เนาะจ้ะ สองห้าแปดหนึ่งสี่เจ็ดค่ะทุกคนนะคะ คือเป็นแนวนี้ โอ้ยห่วงค่ะแก เอาแคปค่ะนางเน้นที่แปดหนึ่งสี่เจ็ดนะคะหลานเน้นที่แปดหนึ่งสี่เจ็ดนะคะ อันนี้ของสูตรหลานนะคะสิบล่างนะคะสิบล่างสูตรหลานนะคะ ทุกคนนะคะ สวยเนาะ เอามาดูนะคะ สูตรตัวเจาะของหลานนะคะ ขอให้เข้าอีกนะคะ งวดนี้นะคะเลขมันขึ้นมาคือเก่าเถอะ <laughs> น่าจะวนๆอยู่แถวๆนี้หรือเปล่านะคะ ทุกคนนี่เอสก็ทำสถิติให้ดูนะคะนี่ว่างวดงวดที่เอ่อนี่นะคะ อันนี้งวดเปิดตัวนะคะ เดี๋ยวเขียนให้ดูก่อนนะคะ งวดนี้งวดเปิดตัวค่ะ เปิดตัว ไม่ได้เป็นแค่คนคุยแล้วนะคะ เปิดตัวนะคะ นี่เปิดตัว ปากกากระมืดเลย เอาสร้างมันเถอะค่ะ <laughs> เวลาจะเขียนหาไม่เจอนะคะ ทุกคนนะคะ เอานี่เนาะ เอามาดูกันนะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวขยับมาทางนี้หน่อยนะคะ เข้ากล้องไหมมันเข้าเลนกล้องไหมอ่ะเดี๋ยวขยับให้ดูนะคะ ทุกคนนะคะ เอานี่เนาะ นี่นะคะ สูตรล้านนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ก็เข้าไปที่สามเจ็ดตรงๆเลยนะคะ งวดงวดก่อนนู้นนะคะ ก็เข้าแปดเจ็ดเนาะ เอ่อที่ทำให้ดูนะคะ เข้าเอิญยังก็ ย้อนหลังเออย้อนหลังนะคะ ที่เอามาลงให้ดูก็แปดเจ็ดนะคะ งวดเปิดตัวนะคะ ใช้งานจริงงวดนี้นะคะสามเจ็ดตรงๆเลยนะคะนี่นะแอดก็เขียนมาให้ด้วยนะคะ เทียบมาให้ด้วย อันนี้งวดเก่านะคะนี่งวดเก่าเนาะ มันต้องเขียนค่ะทุกคน <laughs> บ่เขียนมันบ่ได้มันบ่ชัดเจนใจ เอานี่นะคะ ทุกคนอันนี้ก็งวดเก่านะคะหกสามเก้านะคะ ประกบศูนย์เจ็ดสี่นะคะหกสามเก้าประกบศูนย์เจ็ดสี่ค่ะทุกคนนะคะ ของวันที่หนึ่งนะคะ งวดประจำวันที่นะคะ วันที่หนึ่งนะคะธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ ให้หกศูนย์สามนะคะ ประกบเจ็ด หนึ่งสี่นะคะ ทุกคนก็จับประกบเลยนะคะหกศูนย์สามนะคะ ประกบเจ็ดหนึ่งสี่ค่ะทุกคนนะคะหกเจ็ดหกหนึ่งหกสี่นะคะศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่นะคะ แล้วก็สามเจ็ดสามหนึ่งสามสี่นะคะ ถูกต้องเนาะอ่าแอดก็ประกบถูกนะคะนี่นะคะเขาก็เขียนให้แบบนี้นะคะแอดก็เอามาลอกลงนะคะหกเจ็ดนะคะหกหนึ่งหกสี่นะคะ ประกบตามตำแหน่งเขาให้เลยนะคะศูนย์เจ็ดนะคะศูนย์หนึ่งศูนย์สี่นะคะ ทุกคนแล้วก็สามเจ็ดสามหนึ่งสามสี่มันจะออกตัวเก่าอยู่บ่ อ่ะไม่แน่นะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้สัญจรนะคะ หวยสัญจรมักออกหกเจ็ดเก้าเจ็ดบ่แม่นเหรอโอ้แต่แต่งวดนั้นสัญจรออกอะไรนะจำไม่ได้นะคะ ทุกคนสัญจรกำแพงเพชรบ่ค่ะ โอ้เลขดังหมดแล้วนะคะเอาลองดูค่ะทุกคนนะคะ สัญจรนี่จะรอดไหมนะคะ ทุกคนนะคะ อะไรที่ว่าเนี่ยเจอสัญจรเข้าไปยับเยินเลยนะคะ ทุกคนนะคะเอาลองดูค่ะโมเมนต์สองสามข่อยสิมาบ่เคยสัญจรนะเดี๋ยวรอดูตารางนะคะ ดูหลายๆสูตรเทียบกันนะคะ ทุกคนเนาะนี่เนาะ อาแคปเอานะคะ ทุกคนอาแคปก่อนเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ เป็นตัวเจาะของนางนี่นะคะ อันสูตรใหม่ค่ะ เข้ามาแล้วนะคะสองงวดนะคะเพิ่งทำให้ดูสองงวดเนาะงวดเปิดตัวก็งวดสามเจ็ดนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ก็เข้าตรงๆนะคะอ่างวดนี้เก้าชุดนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ เอสก็บริเขียนวันที่นะคะ เบิ่งกันเอารสตินะคะนี่เขียนสติให้ดูนะ <laughs> ลกๆหน่อยนะคะ ทุกคนเอสเขียนไปเขียนมาเอ๊ะทำไมมันลกอย่างนี้วะวะ เข้าสองงวดติดแล้วนะคะ สูตรนี้นะคะหกเจ็ดนะคะหกหนึ่งหกสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่นะคะสามเจ็ดสามหนึ่งสามสี่อ่ะไปกันต่อเลยนะคะ กับสูตรนี้นะคะ สูตรเก่าของนางนะคะ ยังไม่ยอมแพ้นะคะ ยังไม่ปล่อยนะคะ นางยังไม่ยอมปล่อยนะคะ เอามาดูกันนะคะหลานให้นะคะ สูตรเก่านะคะ บนล่างเช่นเดียวกันนะคะ วันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ เด่นสามสิบค่ะทุกคนนะคะ เด่นสามสิบ สามเจ็ด สามหนึ่ง สามแปด สามสี่นะคะ แล้วก็สามสิบ ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด ศูนย์สี่นะคะ ทุกคนแล้วก็ศูนย์สามนะคะ ทุกคนนะคะ วินนะคะศูนย์หนึ่งสี่แปดเจ็ดสามนะคะเจ็ดสามศูนย์ สามหนึ่งศูนย์ แปดสามศูนย์แล้วก็สี่สามศูนย์นะคะ ชุดสามตัวบนนะคะ เหมือนมันขาดอะไรไปสักอย่างนะคะ แม่นบ่มันมันโล่งๆอย่างนี้เลยบ่ อ่ะเด่นนะคะ เด่นนะคะ ตอนนี้นางใช้มีเด่นอยู่สามสูตรนะคะร้านบอกมีเด่นอยู่สามสูตรนะคะ รัฐบาลไทยตอนนี้นะคะอ่ะขอให้ดูเป็นแนวทางก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ อันที่หนึ่งนะคะ เด่นสองห้าบนล่างเลยนะคะ ทุกคนอันที่สองก็หนึ่งแปดนะคะ อันที่สามนะคะสามศูนย์นางเลือกสามศูนย์นะคะ ทุกคนนะคะ นางบอกว่ามีเด่นอยู่สามสูตรวาซานนะคะ มีเด่นอยู่สามสูตรนะคะอาเอสบอกเอามาให้หมดนั่นแหละค่ะ <laughs> อ่ะเด่นอันที่หนึ่งสองแปดเอ้ยสองห้านะคะ เด่นอันที่สองนะคะหนึ่งแปดเด่นอันที่สามนะคะสามศูนย์อามาลุ้นไปด้วยกันนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้สูตรเก่านางเด้อนางก็ทำให้ดูมีชนอยู่ได้สามเจ็ดศูนย์หนึ่งนะคะ แต่ว่างวดก่อนนี่ไม่ชนเลยนะคะ งวดนี้ส้นเสือค่ะ มีอะไรบ้างว่าชนกันหลายตัวอยู่เด้อศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งโอ้ครบเลยนะคะนี่ เอามีสามด้วยนะคะสามเจ็ดสามหนึ่งสามสี่นะคะ ทุกคนนะคะ อ่ะลองดูนะคะนี่แคปเอานะคะสำหรับสูตรร้านนะคะ ทุกคนนะคะนี่เนาะสูตรใหม่นะคะเอ้ยนี่สูตรเก่านะคะ ตัวนี้สูตรใหม่นะคะ ล็อกนี้เด้อนี่เด้อเบิ่งวันที่เด้อนี่วันที่หนึ่งนี่ค่ะ ตรงนี้เด้อจากตรงนี้อันนี้ของงวดเก่าค่ะ ทุกคนนะคะ อ้าวนี่นะคะ อันนี้ก็เป็นสิบล่างนะคะ ลองดูนะคะเอสก็จะเอาไปชนนะคะ ถึงมันจะหลุดเอ่อหลุดสิบนะคะ แต่ว่าเอสก็ไปเป็นตัวชนล่างนะคะ ของสูตรแอดเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนสวัสดีค่ะ โชคดีจ้า